สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะครับเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เปิดเผยงานวิจัยที่ชี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะครับกับระดับน้ำบาดาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าเสี่ยงต่ออาคารที่สร้างในช่วงปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2549 ทรุดตัวครับ โดยนางสาวอุมาศรีบุญเรือนนะครับอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโยธาและคณะอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เปิดเผยงานวิจัยถึงปริมาณน้ำบาดาลในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและหลังกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ออกกฎหมายห้ามประชาชนนำน้ำบาดาลมาใช้ในกิจกรรมของมนุษย์เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ประกอบกับในพื้นดินที่ราบลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างทางภาคกลางตั้งแต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจนถึงทะเลฝั่งอ่าวไทยมีการสร้างอาคารสูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันน้ำบาดาลมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ย 1-3 เมตรต่อปีในระดับชั้นน้ำบาดาลซึ่งจะส่งผลโดยตรงกับตัวอาคารสูงที่สร้างระหว่างปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2549 ที่มีเสาเข็มฝังรากใต้ดินตั้งแต่ 21-65 เมตรในระดับชั้นทรายชั้นที่ 2 จาก 8 ชั้นน้ำบาดาลเป็นอาคารสูงประมาณ 15-40 ชั้น โดยภายในอีก 20 ปีข้างหน้าคาดว่าค่าความปลอดภัยจะลดต่ำซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่เกิดการทรุดตัวของพื้นดินใต้ตัวอาคารขณะเดียวกันนะครับขอให้นักวิศวกรออกแบบโครงสร้างสิ่งก่อสร้างมีการศึกษาข้อมูลสภาพดินในจุดที่จะทำการก่อสร้างในปัจจุบันเปรียบเทียบระดับน้ำบาดาลที่จะเข้าสู่ภาวะปกติในอีก 20 ปีข้างหน้าทั้งนี้ภาครัฐจะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในภาพรวมอย่างยั่งยืนให้มีประสิทธิภาพเพื่อรองรับการเพิ่มจำนวนของประชากรและการขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรมด้วย